สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวอรบ้านนาคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมคือวันนี้ได้เมนู แกงเนื้อใส่มะเขือ แกงเนื้อใส่มะเขือ เฮ็ดแบบบ้านบ้าน บ้านเฮา ทำง่ายๆ กินง่ายๆ มะเขือก็ใส่เป็นลูกจั่งซี้ล่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ แล้วก็ส้มตำนะคะ ส้มตำแซ่บๆ นะคะ มื้อนี้ ใส่ใบชะพลูนำ เนื้อจะได้บ่คาวนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆ ค่ะ นึ่งสุกใหม่ๆ มากินด้วยกันนะคะ ช่วงนี้มีแต่คลิปกิน <laughs> ฝนตกไม่ได้ออกไปไหนค่ะ แซ่บ เอาส้มตำใส่เช้าเลยมื้อนี้ แซ่บคือเก่าค่ะ มะเขือใส่เป็นลูกเลย ใส่เป็นลูกจะได้หวาน ผ่าใส่บ่แซ่บ เพราะว่าสาวอรบ้านนาก็เป็นคนบ้านๆ เนาะ เฮ็ดกินแบบบ้านๆ เฮา ใส่เลยข้าวเหนียว แกงเนื้อใส่มะเขือ แล้วก็ส้มตำ ใครยังไม่เคยทำกินเอาไปทำนะคะ เอาใส่เป็นลูกๆ เลย มะเขือ แต่ว่าต้องเป็นแกงอัน แกงลาวเด้พี่น้อง เป็นแกงลาว แกงภาคอีสาน ไม่ใช่แกงแบบภาคกลางนะคะ เป็นแกง ให้เป็นลูกๆ คือจั่งสาวอรบ้านนาเอาไปแกงใส่หน่อไม้จั่งซี้ก็ใส่เป็นลูกๆ เลย มันจะแซ่บ รสชาติจะต้องต่างกันกับเฮาผ่า เฮาอันนี้ เฮาปาดใส่นะคะ คำละลูกอะ ส้มตำกับเผ็ด กินคนเดียวเหมือนเดิม โอ้ เผ็ด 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 เผ็ดมากเลยค่ะ ส้มตำ <laughs> ลูกใหญ่ ลูกใหญ่พี่น้องเขา ลูกใหญ่ <laughs> มะเขือ เอาบ่ได้หนึ่งลูก ครั้งละหนึ่งลูกไม่ได้ เพราะว่าลูกนี้ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่กว่าทุกลูก โอ้ย แซ่บแซ่บ ใครยังไม่เคยทำกินไปทำนะคะ ไม่ผิดหวังค่ะ <laughs> มันจะแซ่บกว่ากันนะคะ เนี่ย <laughs> ก็ มักบ่คือกัน ชอบบ่คือกันเนาะค่ะ ถ้าลูกส่ำนี้น่ะได้ <laughs> ลืมเบิ่ง ทั้งฮ้อนพี่น้องเอ้ย อย่าว่ามุมมามนะคะ เกือบเบิด อิ่มแล้วลงได้ แซ่บมากค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชม เยี่ยมชม สาวอรบ้านนานะคะ เกือบเบิด คลิปนี้ขอลาไปก่อนจ้า บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย